สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ติดตามอยู่ในขณะนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็เช่นเคยครับวันนี้น่าจะพายุเข้าอีกแล้วโอ้แย่จริงๆเลยครับ ช้างก็ต้องเปียกฝนอีก แฉะก็แฉะผมไม่อยากให้ฝนตกเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นยังไงตกทุกวันเลยครับ นี่พามาดูเจ๊เหมยครับหน้าตาเจวแหววเลยเปียกน้ำฝนสงสัยจะสดชื่นครับ เนี่ยครับเจ๊เหมยของเราเดินมาหาแล้วครับ ได้ยินเสียง เอฟ ซี มั่งอยากเห็น เอฟ ซี มั่งเนี่ยไม่ต้องไปมาหาเองเลยครับ เนี่ยครับเอามือมาแล้วครับเหมยครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวพ่อมีเงินเดี๋ยวพ่อจะสร้างโรงให้นะลูกนะ เดี๋ยวพ่อมีเงินก่อนลูก เดี๋ยวพ่อทำร่มให้ตอนนี้เราสู้วิกฤตนี้ไปให้ได้กันก่อนนะลูกเนาะ เนี่ยครับเจ๊เหมยของเราครับ เราไม่ต้องเลี่ยงครับเจ๊เหมยเนี่ยเขารู้ครับ เดินมาแล้วครับเดี๋ยวเห็นกล้องเขาเดินมาแล้วครับอยากออกกล้องนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ครับแววตาเจ๊เหมยเป็นช้างแววตาที่สดใสนะครับ ที่สู้ เป็นแววตาที่เข้มแข็งนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเราจะสู้วิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ถึงแม้ยังฝนตกอยู่แต่สักวันเราจะต้อง ดีกว่านี้ครับและพยายามจะสู้ให้ดีกว่านี้นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายทอดให้ชมไม่ใช่ว่าจะมา เผยแพร่ สิ่งที่ไม่ดีให้ครับวันนี้ผมก็มาถ่ายทอดสดให้ชมกันนะครับให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่าการเป็นอยู่ของเราตอนนี้เป็นยังไง ก็อย่างที่ผมว่านะครับช่องของเราไม่มี การแสดงนะครับมีการถ่ายทอดนะครับการถ่ายทอดอย่างเดียวครับ ไม่ใช่มีการแสดงครับเราไม่แสดงครับเราถ่ายทอดสดอย่างเดียวครับ เรื่องจริงๆ เหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นนะครับเราจะไม่โกหก เอฟ ซี ของเราครับมีอะไรเหตุการณ์เป็นยังไงเราจะรายงานให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นได้รู้ นี่คือเจ๊เหมยของเราครับช้างท้องวัยสามสิบห้าปีนะครับ น่าจะออกในเร็ววันนะครับถ้าผมเดาไม่ผิดถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนี่เจ๊เหมยครับ ยืนอยู่ไม่ต้องเรียกนะครับเดินมา อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นหน้านะครับนี่คือเจ๊เหมยเดี๋ยวผมจะพาไปดูพ่อขุนช้างครับฝนตกอย่างนี้อาการจะเป็นยังไงนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ ผมก็พยายามจะดูแลช้างให้ดีสุดผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเวลาฝนตกผมสงสารเขาแต่ก็ ธรรมชาติครับไม่รู้จะทำยังไงช่วงนี้ฝนตกพายุเข้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับไปพาไปดูขุนช้างรอแป๊บเดียวครับ เนี่ยครับเราเดินมาถึงขุนช้างแล้วครับตอนนี้ เนี่ยครับก็เป็นเรื่องปกติของธรรมชาตินะครับ ที่เราไม่สามารถจะห้ามได้ครับฝนตกเนี่ย เนี่ยครับขุนช้าง สู้ๆนะลูกสู้ไปกับพ่อเดี๋ยว อีกไม่นาน พ่อสัญญานะพ่อจะทำโรงให้อยู่ให้ได้แต่ตอนนี้พ่อขอให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสพ่อจะทำโรงให้หนูอยู่ให้ได้ขุนช้างเอ้ย เราจะไปด้วยกันขุนช้าง ต่อไปเนี่ยนายจะไม่เปียกฝนแน่นอนแต่ตอนนี้ ก็ทนทนไปก่อน ไม่รู้จะทำยังไงฝนมันตกก็ถ่ายทอดให้ชมกันครับนี่คือขุนช้างของเราครับบางท่านยังไม่รู้จักครับนี่คือพลายขุนช้างนะครับ ช้างผู้มีบารมีสูงนะครับที่เราได้นำมาอยู่ด้วย นี่คือขุนช้างที่คนรู้จักช่องของเรา และ เห็นเราอยู่ทุกวันนี้รู้จักช่องของเราทุกวันนี้ก็เพราะขุนช้างครับเพราะขุนช้างเขามีเอกลักษณ์ของเขาครับนี่ครับสายตาที่ ของเขาที่ฝั่งฝั่งนี้ครับสายตาฝั่งที่เขา ฝั่งที่เขามองไม่เห็นนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้มองเห็นครับฝั่งนี้ชัดเจ๋วครับแต่ก่อนฝั่งซ้ายก็เสียเหมือนกันครับขาวนิดๆเนี่ยผมมารักษานะครับรักษาจนหายครับแต่ฝั่งนี้รักษาไม่หายครับหายฝั่งเดียวครับ ทำไรลูกหิวน้ำแล้วลูก อ๋อหิวน้ำครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะพาไปกินน้ำนะครับใส่จะหิวน้ำครับ นี่คือขุนช้างนะครับขุนช้าง ช้างผู้มากด้วยบารมีนะครับ ก็วันนี้ก็สู้ๆไปก่อนครับผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับเวลาเขาเปียกผมก็ไม่เคยสบายใจเลยครับผมก็สงสารเขาเหมือนกันแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง ผ่านวันนี้ไปให้ได้ก่อนครับเพราะเราก็ยังลำบากอยู่ จิตใจผมไม่เคยสบายใจเลยครับผมไม่เคยสบายใจเลยเวลามาเจอช้าง ต้องมาอยู่แบบเปียกฟ้าเปียกฝนครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่บ้านเรา ยังไงเราก็ต้องทนไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเห็นเหตุการณ์จำเป็นนะครับ จำเป็นเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายช่วงนี้แค่มีอาหารให้กินไปวันๆก็ดีก่อนครับเดี๋ยว ยังไงผมก็พยายามนะครับพยายามจะ สร้างให้ได้ครับแต่ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้เราก็ที่หลายท่านรู้ๆกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้ผมก็มาถ่ายทอดความสดชื่นให้ชมนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย เราไม่ได้ไปมาถ่ายความทรมานอะไรครับนี่เป็นสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์ครับเป็นสิ่งที่เห็น เป็นความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงและผมก็ได้มาให้ท่านได้รับชม ไม่ใช่ว่าเรามาถ่ายทอดความทรมานไม่ใช่ครับ นี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับที่ธรรมชาติสร้างขึ้น แต่พอมาอยู่กับมนุษย์มนุษย์ก็อยากให้เขาได้อยู่ดีกว่านี้ครับเราอย่าไปคิดว่า เราถ่ายความทรมานให้ช้างมาเปียกฟ้าเปียกฝนไม่ใช่นะครับนี่คือความเป็นจริงของสัจธรรมของมนุษย์ที่ต้องมี วิบากกรรมแต่ละอย่างแต่ช้างไม่ได้มีวิบากกรรมนะครับแค่เขามาอยู่กับเราและเราก็มีความคิดที่อยากให้เขา ได้อยู่ดีๆเหมือนกับเราได้อยู่นะครับความคิดของผมเป็นเช่นนั้นนะครับแต่บางท่านอาจจะมีความคิดขัดแย้งกันก็ ไม่ว่ากันนะครับมันหลายๆอย่าง บางท่านว่ามาถ่ายให้ชมทำไมเวลาฝนตกไม่ใช่ผมไม่ได้ต้องการสิ่งใดครับไม่ได้เรียกร้องสิ่งใดแค่อยากให้ท่านได้รับรู้ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับว่าช่องของเราถ่ายทอดเฉพาะความเป็นจริงนะครับไม่มีการแสดงนะครับ เราถ่ายทอดให้ชมจริงๆเป็นธรรมชาติของช้างที่ต้องเปียกฟ้าเปียกฝนเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ในเมื่อเขามาอยู่กับเรา เราก็อยากให้ความเป็นอยู่เขาดีกว่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอการเวลาที่จะเป็นการเป็นคนตัดสินนะครับว่าอะไรจะดีขึ้นหรือยังไงเพราะตอนนี้ทุกอย่างมันก็แย่อยู่แล้ว พิษโควิดก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว เราจะมา ดิ้นรนมากๆก็ไม่ได้เพราะบางทีมันก็ไม่ไม่มีเนาะมันจำเป็นนะครับ มันจำเป็นก็ต้องสู้กันไปก่อนนะครับแค่มีอาหารกินไปวันๆกินอิ่มอ้วนแบบนี้ก็ดีแล้วครับดูร่างกายของคุณช้างครับ อ้วนจนเมี่ยมเลยครับหลังนี่กลมนะครับท้องนี่ป่องเลยนะครับคุณช้าง นี่คือเขาคันนะครับเขาทำขานี่เขาคันนะครับเขาเกานะครับเป็นการถูเป็นธรรมชาติของเขานะครับ เนี่ยครับนานๆจะได้เจอภาพของคุณช้างนะครับ ที่เปียกฝนทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะครับว่าร่างกายเขาสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ ก็ผมอาจจะพูด มากไปหน่อยครับก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ วันนี้ อาจจะสร้างความรำคาญให้หลายท่านนะครับ และผมก็ถ่ายทอดความเป็นจริงให้ชมนะครับไม่ได้พาดพิงใครนะครับไม่ได้พูดถึงช่องไหนๆนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเราเองช่องของเราเองที่ เป็นสโลแกนของเรานะครับช้าง ต้องกินอิ่มคนอดได้ช้างห้ามอดนะครับเป็นสโลแกนของเรา ก็พยายามจะสู้นะครับ เนี่ยครับพยายามจะสู้ให้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยครับถึงแม้วันนี้เราจะยังจะผ่านตรงนี้ไปไม่ได้แต่ผมหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีเทวดาเปิดทางให้เราครับมาช่วยดึงเราไปให้ผ่านพ้นตรงนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะขอจบคลิปอันน่ารักนะครับอีกหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ฝนตกหนักและกำลังจะจะหยุดตกนะครับ ผมก็ไม่อยากให้ตกหรอกครับแต่ว่ามันบังคับฟ้าฝนไม่ได้นะครับช่วงนี้ การทำช่องของเราเราไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาถ่ายทอดความทรมานของช้างครับเราจะมาถ่ายทอดความเป็นจริงความเป็นอยู่ของเราให้ดีให้ท่านได้ชมว่าเนี่ยคือการเป็นอยู่ของเราจริงๆนะครับผมไม่ได้พาดพาดพิงไปถึงใครและช่องช่องไหนนะครับ ทุกอย่างมันแล้วแต่ช่องเขาจะคิดทำเพื่อที่จะให้มี เอฟ ซี ติดตาม แต่ช่องของเราก็มีสโลแกนแบบนี้เราถ่ายทอดแต่เฉพาะความเป็นจริงนะครับ บางท่านก็แนะนำเราให้ทำอย่างนู้นงี้พอดีเราทำไม่ได้ครับเพราะว่าเราชอบของเราแบบนี้ เราเลี้ยงของเราแบบนี้นะครับเราก็เป็นไปแบบนี้นะครับ นี่คือเขาถูนะครับเขาคันนะครับ คันเขาก็จะถูต้นไม้เป็นธรรมชาติของเขาครับ เพื่อให้ร่างกายเขาสดชื่นพอเราถูต้นไม้ก็จะหายคันครับเนื้อหนังเขาจะดีแต่ช้างเนี่ยพูดตรงๆครับถ้าได้เปียกโคลนแบบนี้ เนื้อหนังเขาจะดีครับเหมือนกับพอกโคลนครับเหมือนคนเราบางคนก็ไปหาพอกโคลนพอกอะไรให้ผิวหนังมันดีขึ้นนะครับนี่ครับ ผิวหนังจะชุ่มชื้นนะครับจะชุ่มชื้นนี่คือขุนช้าง ดูแววตาขุนช้างเป็นแววตาที่ใสซื่อครับแววตาที่ใสซื่อ ผมยอมเหนื่อยนะครับยอมเหนื่อยเพื่อให้เธออยู่นะครับเพื่อให้เขาได้อยู่ ผมจะไม่ยอมปล่อยให้เขาไปทุกข์ทรมานอีกนะครับยังไงผมก็ไม่ยอมเด็ดขาดนะครับเรื่องนี้ ผมจะไม่ให้ช้างของผมเนี่ยได้ไปอยู่ที่ไม่สบายนะครับ ถึงผมจะเป็นยังไงครับผมสัญญากับ เอฟ ซี เลยครับผมจะกัดฟันสู้นะครับเพื่อจะดึงเขา ไปกับเราให้ได้นะครับจะไม่ปล่อยเขาไว้แน่นอนนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของเราเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะมีโฆษณาเข้าพอจะได้มีค่าอาหารให้ช้างนะครับวันนี้ผมถ่ายทอดความน่ารักของขุนช้างให้ชมมามากพอแล้วนะครับ